โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม KAPO Channel นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ เราจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า BLUSH Canyon นะครับ for Obby King นะครับ เป็น map parkour map Obby ที่น่าจะหัวร้อนที่สุดในโลกแล้ว ใครเล่นแล้วไม่หัวร้อนนะครับ ก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเกมมันเป็นยังไง โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมขอเปิดเสียงเกมแป๊บ ไป เริ่มกันเลย ปั๊บ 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 ปั๊ม ปั๊ม ปั๊บ ปั๊บ ก็ไม่ได้ยากนะ ฮึบ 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 ผมว่าก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ มันก็ชิวๆอยู่อะไอ้พวกที่มันบอกยากนี่มันติ๋ม อันนี้แค่วอร์มครับ อันนี้แค่วอร์ม วันนี้ผมต้องผ่านให้ได้ ไป ไป What the hell ผมว่าไม่น่าใช่ละ อ่ะ ฮึบ ฮึบ ปึ๊บ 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 แล้วเราค่อยๆเดินไปตามทางชิวๆ อันนี้เราจะแบบพุ่งไปเลยไม่ได้ เราต้องค่อยๆโดด ปั๊บ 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 โอเค ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า ปั๊บ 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 ชิวๆไม่ได้ยากครับคนดู basic basic ปั๊บ แล้วก็ไต่มาตามราว ปั๊บ ปั๊บ อันนี้ก็ไต่ขอบ ไต่ขอบ ไต่ขอบ อันนี้ก็ไต่ขอบ ไต่ขอบ ขึ้นไป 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 ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยน่าจะยาก ปั๊บ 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 โอเค ผ่านได้แล้ว ไปกันต่อ ไม้กระดานนี่ง่ายจัดง่ายจงง่ายจ๋า ไปต่อ ปั๊บ โอ้ย เจอเป็นทางด้านของเสา ชิล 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 เหมือนเคยเล่นมาก่อนหน้านี้ร้อยปี โคตรชำนาญ โคตรเชี่ยวชาญ โคตรคล่อง โคตรเฟี้ยว ปั๊บ ปั๊บ ชิลจัดอะคนดู ปั๊บ ปั๊บ โคตรชิลอะครับ ไป โอเค สีขาวแล้วห้ามโดน ตามสูตร ไป ตอนนี้ก็ถึงสีส้มจุด checkpoint หรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกัน ไป โอ้ย เราต้องขึ้นไปบนนี้ให้ได้นะครับ โห ไปไงวะเนี่ย ฮึบ โอเค มา เอาใหม่ เอาใหม่ ไปหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบโอ้โหโคตรชิวอ่ะ ใครมาไม่ได้นี่ติ๋มจัดอ่ะ โอ้ เหมือนจะพลาดนิดหน่อยนะครับ สงสัยเล่นเร็วเกินเอ้ย ผมว่าไม่น่า ไม่น่าปกติแล้ว อ่ะสวยงาม แค่นี้แล้วทีนี้เราก็เดินไปตามทางชิวๆไม่ต้องกังวลอะไร ถ้าผมตายอีกรอบคลิปนี้จบทันทีคลิปนี้ไม่ได้มาหาอะไรเลย มานั่งโง่ๆแค่นั้นแหละ สวยงาม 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 สวยงามสวยสวย สวยงาม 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 ปั๊บ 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 ปั๊บปาดาปองปั๊มปาดาปองบีบึงบีบ้าอาบาลาบอม เรียบร้อยครับตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาบน Blush Canyon เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ผ่านภารกิจผ่านคลิปนี้ทำสำลงสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดแชร์คลิปนี้และกดติดตามให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเจอคลิปหน้าครับ